ปัจจุบันพื้นที่สมุทรปราการส่วนหนึ่งมีพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเล โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า การประกอบอาชีพส่วนใหญ่หลักๆก็คือการจับสัตว์ทะเล โดยเฉพาะหอยแครง ซึ่งมีอยู่และเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน แต่ปัจจุบันมีคนบางกลุ่มที่ใช้อุปกรณ์จับหอยแครง โดยการใช้เรือลาก โดยมีตะแกรงคาดหอยแครงที่มีผลกระทบกับพื้นผิวดินเป็นอย่างมาก และการทำและเป็นการทำลายระบบนิเวศของท้องถิ่น ผลกระทบก็คือลูกหอยแครงโตไม่ทัน และส่วนหนึ่งถูกบุคคลบางกลุ่มคาดออกไป และหมดไปจากพื้นที่ชายฝั่งทะเล จากการสอบถามชาวบ้านที่มีอาชีพจับหอยแครง ได้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบันว่า
เขตพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเนี่ยแต่เขตหมู่เก้ายันหมู่สิบเอ็ดบ้านขุนสมุทรจีนเนี่ย มันชาวบ้านทุกคนจะมีอาชีพจับหอยแครง สมัยก่อนเนี่ย ชาวบ้าน ก็ลงไป จับหอยแครงคนละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลต่อคน ก็ก็เลี้ยงครอบครัวได้รอด แต่ สองสาม ปีที่ผ่านมานี่ได้มี เอ่อเรือคาดหอยประมงผิดกฎหมายเข้ามา ทำการประมงในพื้นที่ แล้วก็มาแย่งทรัพยากรของชาวบ้านไป จากการที่ชาวบ้านเคยได้ วันละ สามสี่สิบ โล ตอนนี้ก็เหลือ คนละสิบกว่าโล ทำให้ชาวบ้านไม่มีรายได้เพิ่ม บางวันก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเรือคาดเนี่ยกระชังของเขาเนี่ยมัน ทำลายหน้าดินทำให้ไม่มีตะกอนมาตกแล้วก็พอตะกอนไม่ตกเชื้อพันธุ์หอยมันก็ไม่เข้า ทำให้ชาวบ้านไม่มีรายได้
จากผลกระทบดังกล่าวทำให้เกิดกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งทะเลขึ้น ของตำบลแหลม ฟ้าผ่า ออกมาปกป้องและต่อต้านการกระทำดังกล่าวเพื่อให้ระบบนิเวศยังคงอยู่ให้ลูกหลานต่อไป คนกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยกลุ่มเยาวชนชาวบ้านแกนนำชุมชนมีการแบ่งหน้าที่ออกตรวจตาเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้มีการล่าหอยเกิดขึ้นในพื้นที่